กล่องหรือบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกับโภชนเภสัช คล้ายกันมาก แล้วเราจะแยกได้อย่างไร ถ้าเป็นกลุ่มของโภชนเภสัชนอกเหนือจากแบรนด์หรือชื่อยี่ห้อแล้ว มักจะมีตราขององค์กร สถาบัน สิทธิบัตร หรืองานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลหรือมีชื่อเสียง แสดงอยู่ที่กล่องหรือแพ็กเกจของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยค่ะ ตราหรือโลโก้เหล่านี้เจ้าของสินค้าต้องได้รับการอนุญาตจากองค์กรสถาบัน หรือเจ้าของสิทธิบัตรนั้นก่อนนะคะ จึงจะสามารถนำมาแสดงที่กล่องของผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ เจ้าขององค์กรสถาบันหรือเจ้าของสิทธิบัตรนะคะต้องทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยนานนับสิบปียี่สิบปีหรือนานกว่านั้นค่ะกว่าจะได้ตรานี้มา ยกตัวอย่างเช่น แต่บางผลิตภัณฑ์ของโภชนเภสัชก็ไม่มีโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะวัตถุดิบที่นำเข้ามา จะเป็นวัตถุดิบที่ได้รับรางวัลในเรื่องของการประกวดของประเทศนั้นๆหรือว่าโซนแถวนั้น เช่นญี่ปุ่นเกาหลีหรือยุโรปเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสอบถามจากตัวแทนนะคะที่จำหน่ายหรือว่าเจ้าของบริษัทในประเทศไทยนะคะที่นำเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของบริษัทในไทยนะคะก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาบอกให้กับผู้บริโภคทราบ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการใช้สินค้าและเห็นความแตกต่างและจุดเด่นที่แตกต่างจากสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆค่ะ เหล่านี้ก็พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแยกความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ได้ค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบข้อมูลดีๆก็สามารถกดไลค์กดเลิฟกดติดตามและกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆท่านอื่นๆได้นะคะนันหายป่วยสุขภาพดีและรูปร่างดีจากการใช้สารอาหารกลุ่มโภชนเภสัชค่ะก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองได้ใช้จริงๆอะค่ะไปลงไว้ในตะกร้าที่ช่องด้วยค่ะเพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดได้นะคะ